คู่ที่2ของศึกเชฟบุญธรรมเงินล้านที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน พฤหัสบดีที่ 15 พฤศจิกายน 61 นะครับโดยเชฟบุญธรรมภาคโพครับ เจาะยางครับ น้องแชมป์นี่โอ้โหตัวเล็กแต่ว่าร้ายกาจมากนะครับอาวุธ ชกฉลาดด้วยมีลูกหนักมีเตะขามีต่อยหมัดมีฟันศอกครับ103 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ครับ เดชเพชรศักดิ์วิเชียรนี่ค่ายมวยศักดิ์วิเชียรนี่ก็ถือว่าเป็น ค่ายมวยที่ทำมวยเข่าดีครับ จากสุราษฎร์ธานีครับ เดชเพชรนี่จากเคียนซานะครับ นี่เป็นยกแรกเท่านั้นเองครับจับตาดูให้ดีครับ เอาแม่มีอาการครับแล้วก็สับศอกครับเอา เน้นไปที่ขาอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหเดชเพชร โอ้นี่ครับหนักทุกลูกครับน้องแชมป์คือต่างคนต่างสดนะครับ3ไฟหลังของทั้งคู่นี่ไม่แพ้ใครนะครับ แข้งขวาไปก่อนแต่ว่าน้องแชมป์ครับแม่ เป็นจังหวะเตะไปแบบไม่ได้เกรงด้วยครับเดชเพชร แข้งขวาไปครับไม่ได้เกรงฮะเพราะว่ามันเป็น ขาที่ เป็นขาหลักที่ยืนอยู่ฮะ ปลายยกนะครับ เจาะยาง สับศอกไม่โดน ต้องดูนะครับแฟนมวยครับ เตะขวาของน้องแชมป์ อ้าวหน้าเสียหลักล้มครับน้องแชมป์ครับ หมดยกครับยอดล้านหกนะครับศึกเชฟบุญธรรมเงินล้านครับ เดชเพชรนี่เสมอบัวขาวเล็กลูกคลองตันแล้วก็มาชนะบัวขาวเล็กลูกคลองตันนะครับ ล่าสุดชนะแสนเอกหนุ่มบางกะดีส่วนน้องแชมป์นี่ เอาชนะเพชรบุญมีเกียรติพันธมิตรแล้วก็มาพลิกชนะศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะแล้วก็ล่าสุดชนะโอเล่เล็กฟุกบะหมี่เกี๊ยวครับ สับศอกซ้ายครับนี่อันตรายทุกลูกครับเอาดักศอกขวาอีกต่างหากครับ ลูกศิษย์ของ เสีย โรดสวนอาหารปีกไม้ จากสระบุรีอ้าวเจาะยางอีกแล้วครับ เตะซ้ายครับเดชเพชรก็พยายามให้ถึงตัวตลอดอ้าวไหวไม่ไหวครับ อ้าวสับศอกขวาครับเดชเพชรมาสู้ครับ มาสู้ครับ ถ้าเกิดไม่สู้เราทิ้งตัวนอนไปแล้วครับหมัดขวาของเดชเพชรนี่ครับโอ้โหเดินขยโยกขยเยกเข้าหาเพราะว่าน้องแชมป์ก็รอดักเตะซ้ายเนี่ยเตะขวาครับ เตะขาซ้ายของเดชเพชรอ้าวเตะซ้ายคืนเอาโดนเจาะยางอีกแล้วครับ โอ้โดนนับ8ในยกหนึ่งนี่ต้องเอาคืนทันควันเลยครับ มีเวลาเหลือเยอะครับ หมัดขวาอ้าวโดนหมัดเหมือนกันครับน้องแชมป์ แต่นิ่งเหลือเกินครับดูครับ ตัวเล็กแต่ว่าเก๋าประสบการณ์สูงมาก กรรมการธนดลอยู่เบิกนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับเดินต่อยหมัด ศอกขวาไม่ถึงน้องแชมป์เจาะยางครับเอาสักปักศอกขวาไปเสียบเข่าขวาไปครับ ตีเข่าขวาครับเดชเพชรเอาละครับเรื่องวงในไว้ใจผมครับ ต้องถึงตัวไม่ให้เขาเตะได้ครับเพื่อจะจับตีเข่าให้ได้ครับเกมใครเกมมันเอาละครับถีบลูกนี้ ล้มลงไป หมัดขวาหมัดขวาครับเดชเพชรสู้ครับ สู้ซะอย่าง เอาละครับยัดไส้ได้นะครับ ยัดได้แล้วนะครับ เริ่มยัดได้นะครับแต่ว่าน้องแชมป์นี่เน้นไปที่ขาซ้ายของเดชเพชรอย่างเดียวครับ อ้าวเข่าขวา ทั้งเตะทั้งเจาะแล้วครับน้องแชมป์นี่ครับเน้นไปที่ขานี้ครับ โอ้โหกระโผกกระเพกแต่ว่าใจสู้ สู้ซะอย่างครับ โดนเจาะโอ้โหโดนกระเพกเข้ามุมครับโอ้ เนี่ยครับหัวใจครับ พี่น้องแฟนมวยครับ พวกเขาเหล่านี้นี่สู้ด้วยจิตวิญญาณครับลูกหลานนายขนมต้มจริงๆครับ อนาคตน่ะดีแน่ครับ ถ้าเกิดมีการห้ามเด็ก12 ปีชกมวยนี่โอ้ เรียกว่าเป็นการคุมกำเนิดมวยไทยเลยนะครับ อะไรจะมา คุมกำเนิดกีฬาประจำชาตินะครับอ่ะเน้นไปที่เจาะยางนะครับทางด้านของน้องแชมป์ ปิดเกมได้ไม่ได้ครับ แต่ว่าเดชเพชรก็ถึงตัวตลอดนะครับ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่นะครับ เอาละครับสับศอกพยายามเน้นเจาะยางต่อยแล้วครับตีเข่าขวา สู้ซะอย่างอ้าวเด้งตีครับเด้งตีครับ ในยังพอสู้ได้นะเดชเพชร ศอกขวา ถีบขวาไปครับน้องแชมป์ไม่มีจังหวะแกก็ไม่ทำนะครับน้องแชมป์ครับ ถีบขวาไว้ ดูครับนิ่งไหมฮะนิ่งเหลือเกินครับ นิ่งเกินเด็กเลยครับ กีฬาทำให้พวกเขามีความรับผิดชอบนะครับเด็กๆเหล่านี้ครับเอาหมัดขวาศอกขวาครับเดชเพชร ถึงตัวเร็วครับเจาะยางมาบวกศอกตีเข่าซ้าย
แล้ว แล้ว
ตีเข่าขวาครับเดชเพชร
เซเว่นไม่มี
แล้วก็กีฬาทำให้เขาห่างไกลจากยาเสพติดครับ
มีเซเว่นอยู่ตรง
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
หน้าปากทางบ้านเก่าเองอะ เซเว่นอะไรเก่าสวยงามมากเลยนะ
โอ้แข้งซ้ายของน้องแชมป์ครับ
ถามน้องพนักงานเลย น้องพนักงานบอกว่าอ๋อ
ดูครับ กาดขวาทีซ้ายทีฮะ
เซเว่นไม่มีพี่เซเว่นไม่มี
สองแข้งสองกาดได้หมดนะครับคราวนี้หันมาเตะขวาแล้ว
ได้วิธีฉัน แล้ว ดวง คิดดูป้าโหโหดู
หมดเลย
มันก็อะไรนะ
แข้งซ้ายสูงครับ หมัดขวาของเดชเพชรตีเข่าขวาครับเดชเพชร
เดี๋ยวพอดีเลย หมด มีหัวเดียวพอดีเลยไม่
เหมือนขาพิการแล้วครับเดชเพชรครับ
หมดแล้ว
แต่ว่าความพยายามสูงมาก
เอาเลย
ต่อยซ้ายลำตัวครับน้องแชมป์ หมัดขวาคล่อมไปครับ เจาะยางครับ เจาะยางเจาะยางครับ เจาะยางครับ โอ้ ก็อยากจะสู้ครับแต่มัน สุดๆแล้วล่ะครับอย่างที่เราเห็นว่าได้พยายามอย่างเต็มที่ครับ น้องแชมป์ครับโชว์ฟอร์มสวย4นัดติดต่อกันเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับเดินเข้ามาโดนให้ เตะนี่ครับเน้นไปที่เดิมครับ ชาวต่างชาตินี่ปรบมือกับความเป็น นักสู้ฮะ
อืม
เนี่ยครับ
อืม
โอ้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหลือเกินครับ
อืม
น้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้นะครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ เดชเพชรศักดิ์วิเชียรได้ในยกที่3เท่านั้นเองครับดูครับหน้านิ่งมากครับ เก๋าเกินอายุจริงๆครับ
โอ้
น้องแชมป์คนนี้ครับจับตาดูให้ดีนะครับ ไปได้ไกลแน่ครับ ยินดีกับผู้ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเดชเพชรด้วยนะครับวันนี้สู้สุดๆแล้วครับ พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วครับแต่ว่าตัวเองไปพลาดท่าเจ็บซะก่อนครับเลยพ่ายเทคนิคน็อกเอาท์หยุดสถิติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับหลังจากที่